ครับ สวัสดีครับสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมหน่อย สวัสดีค่ะสวยๆยิ้มหวานๆยิ้มหวานๆเข้าไป ยิ้มหวานๆเข้าไปมีญาติก่อนมีญาติก่อนเอ้ย วันนี้เรามารีวิว ลูกเอบิว ลูกนี้4 ขีดนะครับ แช่เย็นไว้2-3 วันแล้ว เนี่ย เราจะมาผ่าดูเนื้อกันนะครับ ใช่ไหมคะ
ใช่
น้องชอบไหมคะลูกเอบิว
นิ้ว
ชอบมากไหม
มาก
อร่อยไหมอร่อยไหม
อะไร
นี่ปลูกเองนะครับที่สวนปลูกเองที่สวนนะครับ แต่ไม่ได้แต่งนะครับ นี่ลูกใหญ่มาก เรามาดูเนื้อกันนะคะ แล้วเราจะกินด้วยไหม
ได้
กินได้ มาดูเนื้อกันนะครับ โอเคไหม
เจ๊
โอเค ไปครับจัดไป โอ้ยเนื้อแน่นมากครับโอ้ย เนื้อแน่นมากครับดูเนื้อนะครับ ดูเนื้อนะครับดูเนื้อนะครับโอ้ย ลูกนี้4 ขีดครับ ปึ๊บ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  โอ้โหดูเนื้อสิครับสวยมาก
อะไรแล้ว
นี่ครับเหลือแล้วเม็ดไม่เป็นไรครับเม็ดเหลือไม่เป็นไรโอ้ยเนื้อสวยมากครับนี่ครับ โอ้ยให้น้องเอ็มจะชิมก่อนนะครับ เอาครับ อ
เดี๋ยว
ร่อย นี่เม็ดเอาไว้เพาะต่อนะครับเดี๋ยวเม็ดเอาไว้เพาะต่อ เอาไว้ทำสายพันธุ์ครับ นี่ครับ นี่ครับ ปลูกเองครับไม่ต้องไปซื้อนะครับไม่ต้องไปซื้อให้แพงครับ <laughs> นี่ครับดูเนื้อครับดูเนื้อครับนี่ครับนี่ครับ ดูเนื้อครับดูเนื้อ อร่อย เอาหมดย่างหมดย่าง
มันไม่ไอ
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
อันนี้
อันนี้นี่เหมือนกันเหมือนกันอ่ะ อันนี้ให้ไว้โน่กินมั่งเอาโน่ อร่อยครับอร่อย อร่อยเยี่ยมไหมเยี่ยมไหม นู่นบอกท่านผู้ชมหน่อยเยี่ยมไหม เยี่ยม ทำเยี่ยมเยี่ยมดูดิ เยี่ยม อร่อยครับอร่อย นี่ครับดูเนื้อครับเห็นไหมครับเนื้อสวยมาก หอมหอมหวานหวาน
โดโดโด
อร่อยครับอร่อย อันนี้นี่ป้ามป้าป้าป้อนป้อนป้อนเอา อร่อยครับ นี่ครับเห็นไหมครับ โอเคนะครับ